ไปให้พ้นหน้าแล้วไม่สน
โอเค
รับรองไม่เป็นของพี่พี่ชายลองดูก่อนนะสวยๆทั้งนั้นเลยไม่ถูกใจไม่ว่ากันนะพี่ถ้าไม่ถูกใจจริงๆไม่คิดกันนะพี่นะ
ครับ เหรียญหล่อ รุ่นแรก หลวงพ่อทาวัด
ตัวนี้ดีแต่ผู้หญิงกินเดี๋ยวฉันขอไปกระซิบสั่งสอนมันเอง
พะเนียงแตก
พี่ชายรออะไรนักหนาวะ
เหรียญหล่อ เนื้อทองดอกบวบ
พี่สี่
เนื้อธรรมดา หายากแล้วครับท่าน
หัวยังไม่ตายเหรอนี่ พี่สี่เข้ามาก่อน
เนื้อทองดอกบวบ
เดี๋ยวจะเอาอะไรให้พี่ดื่มนะ
เหรียญหล่อ ในชุดเบญจ
อาหัวขาของแก
ภาคี อีกเหรียญ
พี่สี่
ในวงการครับท่าน
ทำไมขาของพี่เป็นแบบนี้ มูลค่านี้
ธรรมดาก็หายากแล้วมาเจอเหรียญ
ขาข้างนี้
เนื้อทองผสม
พิการให้มีการบินกันอีกคืนแล้วเนี่ย
ดอกบวบ ยิ่งหายากเข้าไปอีกครับท่าน